ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC24 และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม FC24 อีกเช่นเคยนะครับผมกับโปรโมใหม่นะครับผม ฟุต Fantasy ไม่ใช่ฟุตนะครับผม Fantasy FC นะครับผมนะก็เป็นการ์ดเขาเรียกการ์ด life นะครับผมก็คือจะอัพ stat ตามทีมที่มันสังกัดอยู่นะมันก็จะมีบอกว่าสังกัดทีมไหนอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับผมนะเดี๋ยวขอเริ่มที่ SBC เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดู Objective แล้วก็ค่อยไป ดูไอ้นักเตะนะครับผมส่วน EVO เนี่ยวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรผมไปดูแล้วมี EVO กากๆอันนึงครับผมนะก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะโอเค SBC วันนี้ก็มีทีโมแวนเนอร์ครับผมทีโมแวนเนอร์ค่าทำน่าจะประมาณ 500,000 600,000 ครับโดยประมาณครับผมนะตัวนี้เนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นคอนเซปต์เป็นการ์ด life เนี่ยก็คือจะอัพ stat ตามค่าพลังของทีมที่สังกัดอยู่นะครับผมนะเงื่อนไขของการอัพของตัวรุกนะครับผมที่เป็น Fantasy นะที่ไม่ใช่การ์ดฮีโร่นะก็เป็นใบสีฟ้าอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นตัวรุกหรือกองกลางเนี่ยมันจะเขียนบอกไว้เลยครับเนี่ยเราสามารถกดมาดูได้ครับผมเนี่ยที่ addition information เนี่ย ถ้าเป็นตัวรุกหรือกองกลางเนี่ย นักเตะเนี่ยต้องยิงหรือจ่ายอย่างน้อย 1 ลูกครับใน 4 เกม 1 ประตูหรือ1 แอสซิสต์ใน 4 เกมและ 4 เกมลีกเท่านั้นนะครับผมถ้าเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรอย่างงี้จะไม่นับเลยบอลถ้วยจะไม่นับเลยจะนับเฉพาะเกมลีกเท่านั้นครับ ถึงจะได้บวก1เงื่อนไขที่ 2 ก็คือสโมสรต้องชนะ 2 เกมจาก 4 เกมถัดไปครับซึ่งแวนเนอร์เนี่ยสังกัดอยู่กับสเปอร์ก็จะต้องนับตามอิงตามบอลจริงนะครับผมก็คือสเปอร์ครับเงื่อนไขที่ 3 ก็คือนักเตะเนี่ยได้ลง 3 เกมครับจาก 4 เกมที่เป็นเกมลีกเท่านั้นนะก็จะได้บวกอีก 1 ครับแล้วก็เงื่อนไขที่ 4 ครับคือสโมสรเนี่ยสามารถยิงรวมกันได้ 11 ลูกใน 4 เกมที่จะถึงเนี่ยก็จะได้บวกอีก 1 ครับก็จะเป็น 4 เงื่อนไขอันนี้คือสำหรับตัวรุกของทุกทีมเลยตัวรุก Attacker กับ Midfielder จะใช้เกมนี้หมดเลยครับซึ่งแวนเนอร์เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจครับอาจจะต้องถามแฟนสเปอร์หรืออาจจะต้องส่องฟอร์มกันเอาเองครับว่าโอกาสอัพมันจะเป็นยังไงแต่จากที่คุยกับคนดูเมื่อวานก็ น่าจะได้สักบวก2โดยประมาณครับน่าจะได้สักบวก2สำหรับแวนเนอร์ครับซึ่งตัวนี้ skill move 4 weak foot 5ครับผม playstyle ที่มันให้มาเนี่ยจะเป็น chip shot ทองกับ power shot ทองซึ่งไม่ค่อยดีครับ power shot ใช้ได้แต่หาจังหวะใช้ยากนิดนึงแต่ chip shot นี่แทบไม่ได้ใช้เลยผมกลายเป็น playstyle สีเงินมันดีสักกว่าอีกนะ ส่วนเรื่องของ stat เนี่ยไม่ดีเลยครับ ไม่ดีเลย จ่ายบอลไม่ดี finishing ยังไม่ถึง 90 เลยด้วยซ้ำสำหรับกองหน้ายุคนี้ถือว่าน้อยครับ แล้วก็ composure ต่ำ 85 ครับผมนะ ตัวนี้ต้องรออัพอย่างเดียวถึงจะดูคุ้มเม็ดเงินครับซื้อถ้าทำมาตอนนี้แล้วสมมติมันอัพไม่ถึงบวก2นะ ผมบอกเลยว่าเจ๊งครับ ผมบอกเลยว่าเจ๊ง เพราะฉะนั้นแวนเนอร์เนี่ยผมจะไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ ไม่ค่อยเชียร์ให้ทำแต่ถ้าอยากทำหรือเป็นแฟนสเปอร์ก็ยังพอรับได้ แต่ว่าถ้าเลือกได้ไปเล่นตัวอื่นดีกว่าครับนะสำหรับกองหน้านะแวนเนอร์ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ ในส่วนของ Objective วันนี้มี 2 อย่างครับผม Objective ก็จะมี นี่ครับ มี Fantasy FC ครับครับผมมา 2 อาทิตย์นะ 20 เกมเล่นกันฉ่ำๆครับผม แล้วก็มีนักเตะตัวหนึ่งครับผมชื่อเนเรียอีซากีเรียครับผมนะ stat ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ play style ก็จืดๆครับ แล้วก็เป็นทีมแบบโซเซดัดด้วยโซเซดัดหญิงอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็จะอิงตามทีมโซเซดัดหญิงนั่นแหละ ก็ต้องไปดูกันเอาเองครับฟอร์มเป็นยังไงโอกาสอัพเป็นยังไงนะ อันนี้ผมขอไม่พูดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับผมนะ ทีนี้เราไปดูนักเตะดีกว่าว่าตัวไหนน่าสนใจไม่น่าสนใจอะไรยังไงครับผมนะ ไปดูนักเตะกันหน่อยครับผม Fantasy ก็จะมีทั้ง Fantasy ธรรมดาแล้วก็ฮีโร่นะครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูที่ Fantasy ธรรมดาก่อนแล้วกันนะผม player Fantasy ใบสีฟ้านะ อันนี้ครับผมนะ ใบสีฟ้านะ ตัวที่น่าสนใจอย่างสตาร์เก้อะไรอย่างนี้ผมข้ามเลยนะ ตัวที่ไม่น่าสนใจผมจะไม่พูดเยอะนะครับผมสตาร์เก้นี่ไม่ไหวครับอังเดโปลิตาโนนาโปลีก็ไม่ค่อยไหวครับอิซิกาเล่อันนี้ก็ตัว Objective นะโมลิน่านี่พอได้ครับ เนื่องด้วยว่าพี่แกอยู่แอตมาดริดฟอร์มค่อนข้างโอเค แล้วก็ด้วยความเป็นแบ็คมันไม่ต้องการสเปคอะไรมากตัวนี้พอได้ครับโกนาเต้นี่ดูดี เพราะว่าลิเวอร์พูลนี่แข็งแกร่งอยู่แล้วครับในลีกครับเนี่ยสำหรับกองหลังผมขอเพิ่มนิดนึง เพราะเมื่อกี้พูดถึงตัวรุกใช่ไหม attacker แล้วก็ midfielder ในส่วนของ defender กับ GK เนี่ยขอแค่1 clean sheet ครับ คือทีมมัน1 clean sheet คือมันจะง่ายกว่าตัวรุกกับ midfielder เพราะตัวรุกกับ midfielder คุณต้องการยิงกับ assist ใน 4 เกมลีกที่จะเกิดที่จะเตะเนี่ยขอ 1 ลูกยิงกับ assist แต่ defender เนี่ยขอแค่ทีม clean sheet ครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นผลงานส่วนตัวไง คือขอแค่ทีม clean sheet พออะก็จะได้อัพเลยครับบวก 1 แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนกันหมดมีโอกาสอัพได้บวก4ครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยแข็งแกร่ง แต่อาจจะเสียประตูบ่อยแต่แข็งแกร่งบวก3อะไรเงี้ยน่าจะมีครับบวก2บวก3บวก4เนี่ยมีแน่โคนาเต้ถือว่าน่าสนใจครับ อาร์ตปาร์ตนี่เฉยๆครับ stat กับ skill move weak foot ยังไม่ค่อยดี แต่เรื่องของการได้อัพก็ต้องไปดูกันครับ มาจินี่กากเลยครับคาวฮานตัวนี้ก็น่าสนใจมากครับ เพราะโอกาสบวก 4 ค่อนข้างสูงครับอินเตอร์ผมก็ตามแช่งอยู่แต่ว่าแช่งไม่ค่อยลงเท่าไหร่ <laughs> โอกาสบวก 4 ค่อนข้างสูงครับสำหรับคาวฮานูครูครับนะ ถัดมาเดลิทครับบาเยิร์นช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดี แล้วก็ได้ข่าวว่าเดลิทไม่ค่อยได้ลงด้วยนะ แต่อุปาเมกาโนเจ็บเอ้ยอุปาเมกาโนโดนใบแดงก็อาจจะมีโอกาสได้ลงมากขึ้นครับผมนะ ในส่วนของ stat การใช้งานเนี่ย ตอนนี้ถือว่าโอเคครับ แต่ถ้าได้อัพสักบวก2บวก3จะดีขึ้นครับ ได้จ็อกกี้ทองกับเอเรียลก็ถือว่าไม่แย่ครับ เคลลี่นี่ดูดีมากสำหรับปีกสาย cross ครับ แต่ส่วนซิตี้หญิงนี่ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่เป็นปีกสาย cross ที่ดูดีมาก weak foot 5ครับผม แล้วก็ vision crossing เนี่ยดีครับ ได้ rapid ทองกับ whipped pass ทองนี่ดีเลยครับผมนะ แวนเนอร์นี้พูดไปแล้วเนาะเมนดี้นี่สุดยอดแน่นอนครับสไลด์ทองอาจจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ quick step ทองนี่ของดีมากครับแล้วพี่แกอยู่มาดริดอีกต่างหากครับโอกาสบวก2บวก3มีแน่อยู่ที่โอกาสได้ลงแล้วโซ clean sheet อะไรเงี้ยมีอยู่แล้วครับมาดริดเนาะ แจ็คกิลิตตัวนี้เจ็บครับ พอเจ็บเนี่ยเงื่อนไขแรกเนี่ยไอ้ยิงกับ assist เนี่ยอาจจะลุ้นยากแล้วไม่รู้พี่แกจะกลับมาเมื่อไหร่ครับแล้วก็ลงอีก3แมตช์เนี่ยลุ้นยากแล้วต้องไปลุ้น2อันหลังครับก็คือ club win 2เกม กับ club score 11 goal เนี่ยต้องไปลุ้น2อันหลังครับแจ็คกิลิตนี่จริงๆผมว่าหวาดเสียวครับแล้วก็ ส่วน stat ของมันเนี่ยไม่ค่อยดีด้วยเรื่องของการยิงไม่ดีเลยครับแล้วก็ได้ speed โอเคจ่ายบอลโอเคเรื่องของการยิงไม่ดีแต่ดันได้ finesse shot ทองมาครับซึ่งมันไม่ค่อยเขาเรียกอะไรมันไม่ค่อยเกื้อหนุนกันไงพลังการยิงไม่ดีแต่ได้ finesse shot ทองมามันก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบขยับไปอย่างนี้แต่ถ้ายิงดีอยู่แล้วแล้วได้ finesse shot ทองมามันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ส่วน trickster นี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วครับ มาคินนอสเปเชสบายๆครับได้ anticipate ทองด้วยแล้วก็ได้หม่งบอลทองครับแล้วก็ stat ดีอยู่แล้วด้วยตัวนี้ผ่านครับแล้วก็ไฮไลท์ครับกรีซมันตัวที่โคตรโหดเลยยิงจ่ายเลี้ยงดีหมดครับ jumping heading act ดีหมดอยู่แอตมาดริดเปอร์เซ็นต์สูงครับที่จะได้อัพบวก2บวก3ครับแล้วก็ได้ skill move 5ด้วย weak foot 4ครับติดเรื่องความเร็วอย่างเดียวบวก2บวก3มานี่โหดสัสๆเลยครับ finesse shot กับ take dribbling ครับโหดสัสๆเลย แล้วก็ถัดมาครับที่ตัวฮีโร่ครับผมนะตัวฮีโร่ครับตัวแรกก็มาคีซิโอครับตัวนี้ผมก็อยากได้มากแต่ก็ไม่ได้นะ <laughs> work rate high high ครับ 44 ครับตัวนี้ครับ anticipate กับบล็อกทองครับตัวนี้แล้วก็ส่วนฮีโร่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเงื่อนไขมันไม่เหมือนในการ์ดสีฟ้าครับฮีโร่การ์ดสีม่วงเนี่ยมันจะมีโอกาสบวกได้แค่2ครับก็คือ1เงื่อนไขแรกก็คือสโมสรที่มันสังกัดอยู่เนี่ยชนะ2เกมครับ2สโมสรที่มันสังกัดอยู่เนี่ย ยิง 11 ลูกครับภายใน 4 เกมลีกเหมือนกันครับผมตัวนี้อิงจากยูเวนตุสผมบอกเลยนะ อันแรกก็ลุ้นยากแล้วอัน2มึงตัดทิ้งไปเลยครับ11 ลูกเนี่ย <laughs> อาจจะได้สักบวก1แต่ว่า play style มันโอเคอยู่ครับ anticipate กับบล็อกทองแล้วก็ stat ก็ทรงๆครับสำหรับมาคิซิโอ ถัดมารูดี้ฟอลเลอร์ 44 ครับตัวนี้ stat แบกครับความเร็วใช้ได้แล้วก็ยิงคมครับเรื่องของความคล่องตัวอาจจะไม่จัดจ้านมากจ่ายบอลกลางๆครับผมแต่ play style ที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ chip shot ครับส่วน aerial ทองพอใช้ได้ครับฟอลเลอร์ผมมองดูว่าอาจจะยังไม่ได้แบบถึงขั้นโหดอะไรมากมายครับ ถัดมาเปาโลฟูเต้ตัวนี้ได้ skill 5 นะแต่ weak foot มาแค่ 3 ครับแล้วเล่นปีกได้ 2 ฝั่งแล้วก็ ST ด้วยครับเร็วจัดคล่องตัวครับแต่ยิงกับจ่ายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้เพราะว่า play style มันโอเคอยู่ rapid แต่ incisive เนี่ยไม่ค่อยเหมาะเพราะว่าพี่แก vision แค่ 81 ครับมันไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่ก็ถือว่าใช้ได้แหละลุยคอตต้านี่กากเลยครับได้ flair ทองกับดูดบอลทองครับก็ไม่ดีทั้งคู่เลยครับแล้วก็ Finishing ต่ำด้วยมีจ่ายบอลอย่างเดียวความคล่องตัวไม่ค่อยมีครับค่อนข้างห่วยเลยลูคอต้าครับ ถัดมาตัวนี้ผมว่าดูดีสุดแล้วครับ แวนซองคอมพานีครับเนื่องด้วย playstyle แม่งดุทั้ง 2 อันเลยครับ Anticipate กับ intercept ครับดุทั้ง 2 อันเลยแล้วก็ stat ดีมากด้วยครับวิ่ง 85 defense 93 physical 90 composure reaction ก็สูงครับแล้วพี่แกอิงกับซิตี้ครับซิตี้ก็2 win จาก 4 เกมได้อยู่แล้วครับแล้วก็เผลอๆ11 ประตูจาก 4 เกมจะได้ด้วยได้บวก 2 ไปอีกเรตติ้ง 93 ตายห่าครับโหดจัดๆลิซาลาซูวันนี้อิงจากบาเยิร์นครับ ตัวนี้ก็เป็นแบ็คตัวเล็กหน่อย แต่ว่า defense กับ physical อะไรดี แล้วก็ได้ quick step ทองตัวนี้ใช้งานได้เลยครับนะ ถัดมาเคเบอร์ครับ ตัวนี้อิงกับเวิร์บบวกหญิง ผมพูดตรงๆ ผมไม่เคยดูครับนะเป็นมิดฟิลด์สไตล์แบบเควินเดอะบอยก็คือเน้นจ่ายบอลยิงบอลแล้วก็ passing ครับผมสำหรับตัวนี้นะ ได้ทีเวล่ากับลีเลนเลดทองก็พอได้ครับ แล้วก็สุดท้ายครับเตเบส 5-4 ครับ ตัวนี้ก็จะโหดกว่าตัว UCL มาอีก แถมอิงกับแมนซิตี้อีกเช่นเดียวกันครับ เผลอๆได้อีกบวก 2 ครับ โคตรดุครับ สำหรับ FUT Fantasy เนี่ยผม UT Fantasy เนี่ยผมว่าฮีโร่เนี่ยน่าสนใจมากครับ ส่วน player ที่เป็นการ์ดฟ้าเนี่ยก็โอเค หลายตัวก็โอเคครับ ผมว่าเป็น promo ที่ไม่แย่เลยสำหรับ UT Fantasy นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมนะสำหรับ UT Fantasy ครับ เดี๋ยวมีแถมเปิดแพ็คทิ้งท้ายนะครับผมนะ ยังไงใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกาลาอีด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีเปิดแพ็คเล็กๆนะครับทิ้งท้ายนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย เฮ้ย มาว่ะมาว่ะ ฝรั่งเศส ไอ้เฮียเอ้ย ST ว่ากรีสมันฮาขี้แตกเลยครับไอ้เฮีย ไอสัตว์ได้อังเดรครับ อังเดร บวก4ไหมตัวนี้ อังเดร บวก4เพราะว่าอังเดร ตัว 12,000ไอ้เหี้ยอังเดรครับ83คูณ2ไป เฮ้ย มาว่ะ ดีๆ อิตาลี RW ไอสัตว์โพลิตาโนไอ้เหี้ยมันต้องสีม่วงครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยโพลิตาโนไอ้เหี้ย หน้าแม่งยังไม่สแกนเลยครับโพลิตาโนไอ้เหี้ย หน้านี้มากี่ภาคแล้วเนี่ย และ EA ก็ขยันขายมันจังนะโพลิตาโน ไม่เอาก็ได้มาขี่อ่ะ เฮ้ย มาว่ะ เยอรมัน ST เหี้ยตัวหญิงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยผมได้ตัวกากมา3ตัวแล้ววะ ไอ้เหี้ยสตาร์เก้ครับ เฮ้ย inform เหรอไอ้เหี้ย inform ปะไข่วะในเฮาซิตี้ สไลด์ทองไอ้เหี้ย ไปเว้ย เฮ้ยมาดีๆอิตาลี RW โพลีชาโนไอ้สัส โพลีชาโนตัวที่สอง ไอ้เหี้ย rate 87เลยโอ้ไปทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย มาหน่อยเว้ย เผื่อมันมาครับมาขี เฮ้ยมาว่ะไอ้เหี้ย inform ครับไอ้เหี้ย ได้ inform ก็ยังดีครับไอ้เหี้ย เก่งกองแกงไอ้เหี้ย inform ไอ้สัส เอลคารามุดไอ้เหี้ย มาหน่อยเว้ย โอ้โหซองล้วนไอ้เหี้ยสเปน CM ปาเลโค ดับหน่อย ดับว่ะดับกับเอ็มบัปเป้เปล่า เดี๋ยววะไอ้เหี้ยอาร์โนไอ้สัส ไอ้เหี้ยผมว่าผมได้ตัวดีว่ะซองนี้ครับ เปิดเลยแล้วกันครับผมว่าผมได้ตัวดีว่ะ จัดไป ไอ้เหี้ย ได้เดียบี้ว่ะ เดียบี้เทคดีฟครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มาหน่อยเว้ย โอ้โห inform อีกแล้วอย่าซ้ำในสัตว์ ซ้ำไหมเนี่ยแคนาดาเนี่ยอ๋อไม่โจนธานเดวิด ดี rate เยอะ rate เยอะ 84คูณ5 85คูณ2ก่อนแล้วกันครับจัดไป เฮียมาหน่อยเดจะหมดแล้ว โอ้โหสองล้วน ไอ้เฮีย โอ้โห ใครวะเนี่ย ไอ้เฮียสตาร์เก้ทำไมเป็นไอ้เฮีย กับโลโฟไอ้เฮีย เฮ้ยไอคอนว่ะ ไอ้เฮียเอ้ยการ์ดเงิน สัตว์ สีแม่งโคตรไอคอนเลยเฮีย ไอ้สัตว์เอ้ย คูณ2ครับไปคูณ2ไป โอ้โหไอ้เฮีย ต้องมาแล้วล่ะ สีม่วงครับ มาแล้ว87คูณ4ของน้องกอครับ ต้องมาแล้วเฮ้ยถอดแว่น ได้เวลาแล้วครับมา เอาจริงนะครับ เอาจริงแล้ว มาคิซิโอ จัดไป โอ้ ไอ้เหี้ยในที่สุดกูก็ได้วันไดแล้วอ่ะ <laughs> ในที่สุดกูได้วันไดแล้วไอ้เหี้ยละ กูได้วันไดแล้วเว้ยไอ้เหี้ย เพราะว่า ลาก่อนแคมเบลไอ้เหี้ย ในที่สุดผมก็ได้วันไดแล้ว อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า